ชั้นตายกขึ้นไป ตาสองชั้นที่สวยขึ้น หน้าหวานขึ้นค่ะ ปากบนก็ยกขึ้น เวลาพูดก็จะเห็นฟันบนมากขึ้น หน้าเด็กลงค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรวนะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ก็ทำตาสองชั้นกับคุณหมอนะคะ มี upper lip lift แล้วก็มี Subbrow ค่ะทำมาได้ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วค่ะ Subbrow นี่น่าจะประมาณสัก สาม เดือนค่ะ
มันจะมีจะมีเนื้อตรงหางตาอยู่เราต้องล็อกช่วยนิดหนึ่ง
ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงนะ แต่ก็เออไปให้สุดแล้วหยุดที่ คุณหมอบอกว่าจะลงกว่านี้ ตอนนี้ก็จะดูแบบเฟียสไม่ไหว <laughs> ก็จะเห็นความแตกต่างเลยว่า อืม ตาเนาะ ใช่ค่ะ ชั้นตาก็คือจะชัด เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าทำใจคิดว่าวันแรกอะค่ะ น่าจะต้องแบบอารมณ์โดนต่อย อารมณ์แบบม่วงเขียวมาอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็คือแค่แดงๆ แต่เราก็สามารถไปไลฟ์ออกกล้องออกไปใช้ชีวิตปกติโดนน้ำแต่งหน้าได้เนี่ย ห้าวัน หก วัน เพราะว่าแบบเร็วมากๆ อยากจะยกปากให้มันดูแบบเด็กขึ้น แล้วเวลาพูดก็คือเห็นฟันบนก็อาจจะมีเสน่ห์มากขึ้น แม่แพรวไปทำอะไรมา ทำไมหน้าเปลี่ยนแบบไม่เหมือนเดิมเลย หน้าเด็กขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นลูกสาวของธีรพรคลินิกนะคะ ทำสามอย่างนี้เนี่ยพอรู้สึกว่าแบบอุ๊ยหน้าเปลี่ยนหน้าเด็กขึ้นแล้วก็ดูสดใสขึ้นเยอะเลย ทำไมถึงมาทำใช่ไหมคะ ก็มีความกังวลค่ะ ก็ด้วยอายุที่มากขึ้นแล้วนะคะ เข้าวัยเลขสามแล้วก็ลูกสองด้วยค่ะ ก็จะมีแบบชั้นตาที่หย่อนคล้อยลงมานะคะ แล้วก็เอ่อ upper lip lift เนี่ยทำเพื่อว่าเวลาพูดเนี่ยอยากมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็อยากดูหน้าเด็กลงค่ะ ตาสองชั้นก็เหมือนกันค่ะ แต่ก่อนเนี่ยแพรก็ตาสองชั้นนี่แหละค่ะ แต่ว่าเอ่อพอมีอายุมากขึ้นเนี่ยชั้นตามันก็ลดลง เวลาแต่งหน้าเราก็จะต้องติดเทนติดตาข่ายพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อก็รู้สึกว่าแบบอยากสวยตลอดเวลาไม่ต้องมาคอยติดให้มันยุ่งยากวุ่นวาย เพราะฉะนั้นก็เลือกทำกับธีรพรคลินิกค่ะ ก็นี่เลยค่ะผลลัพธ์ที่ได้ก็แฮปปี้มากๆเลยค่ะ หลายคนก็ถามว่าแบบเฮ้ยไปทำที่ไหนมาทำไมหน้าเปลี่ยนไปดูไม่ออกเลย ไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรมา คือมันดูไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้น แต่มันดูแบบว่าย้อนวัยมากกว่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนหน้าเราหรือเปลี่ยน identity เรา แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเออเราอะอยากจะเป็นเราในวัยที่แบบอ่อนเยาว์ลง แผลเนี่ยแทบจะไม่มีเลยค่ะ ก็คือแทบไม่รู้เลย ยิ่งแผลตรงนี้ หรือว่าตรง upper lip lift หรือแม้แต่ตาสองชั้นนะคะ ก็คือแบบ หมอเย็บละเอียดมาก แล้วก็ แทบไม่ทิ้งรอยแผลอะไรเลยค่ะ ลบหน้าออก ไม่แต่งหน้า ไม่ทาอายแชโดว์ ไม่เขียนคิ้ว หรือว่าไม่ใช้แป้ง ไม่ใช้รองพื้นก็ปกติเหมือนผิวธรรมดาเลยถ้าใครกังวลนะคะ เรื่องปัญหาหย่อนคล้อยนะคะ อยากที่จะแบบดูดีขึ้น อ่อนเยาว์ขึ้น หน้าเด็กลงนะคะ แล้วก็ยังลังเลอยู่ ก็สามารถมาปรึกษาทีมแพทย์ที่นี่ได้เลยนะคะ อยากบอกว่าคุณหมอทุกท่านค่ะ ใจดีมากๆ ให้คำปรึกษาดีมากๆ ไม่ได้พุชเราว่า เอ้ย ต้องแบบทำเท่านั้นนะ ต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะ ก็คือเขาจะแนะนำตามความสวยที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็บริการที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ ทีมงานพี่พยาบาล แล้วก็ดูแลหลังผ่าตัดก่อนผ่าตัดระหว่างผ่าตัดนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยแพรวประทับใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครกำลังมีปัญหา concern ดูกระจกแล้วแบบอุ๊ยไม่ happy ตรงจุดนู้นจุดนี้ก็เข้ามาปรึกษาที่ธีรพรคลินิกได้เลยค่ะ แพรวอยากให้เป็นทางเลือกหนึ่งของใครที่สนใจอยากจะดูเด็กลงอ่อนเยาว์ลงนะคะ